بسم الله الرحمن الرحيم เรามาอ่านกันต่อในหน้า 13 นะครับ หน้า 13 นี่นะครับหน้า 13 รู้ได้ไงว่าหน้า 13เดี๋ยวจะยกให้ดูนะครับหน้า 13 เลข 1 เลข 3 เปิดหน้านี้นะครับคืนนี้เราอ่านหน้า 13 1 กับ 3 13 นะครับมาดูกันนะครับว่าเราจะอ่านกันยังไง ตัวแรกนะครับมาดูตัวแรกกันก่อนอาลิฟนะครับอาลิฟอามีฟัตฮะอยู่ข้างบนแต่ฟัตฮะนี้คือตัวอาลิฟเล็กนะครับเราจะต้องอ่านยาวให้ได้2จังหวะอามีนีนะ อามีนีนะบทนี้เราจะเห็นว่ามีอาลิฟนำหน้ามีตัวบะมีตัวตะมีตัวซะมีตัวจีมตัวฮะ อัลกุรอานเล่มนี้มันจะยกมาตั้งแต่อาลิฟถึงตัวยะเรียงอักษรเลยนะครับอามีนีนะนี่ตัวมีมนะมี กัสรอ นี่ก็กัสรอนุนนี่แต่มียะอยู่ข้างหลังซึ่งยะนี้เราจะเห็นว่ามีสุกูลถ้าหากว่ามีสุกูลแสดงว่าตัวนูนจะต้องตีกับตัวยะนะมันอ่านตัวเดียวไม่ได้นะครับอ่านว่านีไม่ได้มันต้องนีใส่ยะเข้ามาเสียงของอากับนีเป็นเสียงเท่ากันเลยนะครับนูนนานี่ก็เท่ากันกับตัวมีมมีนะอามีนีนะ จะไม่ย้ำอักษรเท่าไหร่นะให้เรากลับไปดูในบทที่แล้วมา เพราะจะอธิบายทุกตัวอักษรไว้แล้ว ต่อไปตัวบะนะบาซีตีนะ บาซีตีนะนี่ตัวซีนตัวซีนนี่ตัวตอตัวยะ ตัวตอจะต้องอ่านกับตัวยะเพราะมีสุคูณจะอ่านตัวเดียวไม่ได้เหมือนกัน เช่นเดียวกันเลยครับบาซีตีนะ ตาบีอีนะนี่ตัวอีน ตัวอีนที่อ้าปากกว้างๆนะครับแต่ว่าพออยู่ตรงกลางมันก็จะเขียนเป็นรูปลักษณะแบบนี้ที่เราเห็นนะครับตาบีอีนะเสียงยาวเท่ากันตากับอีเท่ากันเลยตาบีอีนะซาบีตีนะตัวตามี2จุดข้างบน มี2จุดข้างล่างก็เป็นตัวยะนี่ก็ตัวตานี่ตัวยะอย่าสับสนในเรื่องของตัวเรียกของมันตากับยะ ซาบีตีนะ ขีดเดียวนะครับ3จุดเป็นตัวซา ตัวบะจุดเดียวข้างล่างแต่ถ้าเป็นจุดเดียวข้างบนก็เป็นตัวนูน2จุดข้างบนก็เป็นตัวตะแต่พอ2จุดข้างล่างเป็นตัวยะ ซาบีตีนะ ยาฮิลีนะนี่ตัวยีม ตัวยีมตัวฮะตัวคอเราจะเห็นว่ามันไม่มีหางด้านล่างแล้วนะครับพอมีการเขียนติดกันเนี่ยก็ตัดหางทิ้งเลยนะครับตัวยีมตัวฮะตัวคอแล้วก็มีอาลิฟอยู่ข้างหลัง ยาฮิลีนะ ตัวอาลิฟ ไม่มีตัวอื่นมาติดมันนะครับแต่ว่าอาลิฟเนี่ยติดตัวอื่นได้ แต่ถ้าหากว่ามีตัวอื่นมาติดมันไม่ใช่อาลิฟแน่นอนเนี่ยเห็นไหม ขีดเหมือนกันเลยยาวเหมือนกันเลยถ้าหากว่าเราตัดตัวยะนี้ออกไปนะครับตัดตัวยะออกไปก็เหมือนกันเลยครับยากับฮีไม่ได้ละเลยเนาะ ต้องเป็นสระฟัตฮะอย่างเดียวนะครับ ยา ฮี ตัวนี้ไม่ใช่ตัวอาลิฟ ก็ไม่ใช่ตัวอาลิฟ ถ้าหากว่ามีการติดกันของยะมาติดกับตัวนี้แสดงว่านี่คือตัวลาม ยาฮิลีนะ คือจะบอกว่าเป็นตัวอาลิฟมันเป็นไปไม่ได้ เท่านั้นเองนะครับ มันคือตัวลามยาฮิลีนะ ฮาฟิซีนะนี่ตัวซอนะนี่ตัวตอ ตัวตอเราจะเห็นว่ามันไม่มีจุดแต่พอตัวซอมีจุดนี่จุดของตัวฟ้านะครับทำไมรู้จักว่าได้ยังไงว่าตัวฟ้าก็นี่ไงครับมีหัว แต่ถ้าไม่มีหัวตรงนี้มันคือตัวนูนแต่พอมีหัวปุ๊บจุดเดียวข้างบนคือตัวฟ้าทันทีฮาฟิซีนะคอลีซีนะนี่ตัวซอดนะครับตัวซอด คอลีซีนะต่อไปดาคีลีนะดาคีลีนะเคาะคีคีคีเสียงคี คีลีนะดาคีลีนะ ต่อไปซาฮิบีนะซานี่ตัวดานตัวซานซาฮิบีนะซาฮิบีนะรอชีดีนะสามจุดข้างบนก็สามจุดนี่คือตัวซะนี่คือตัวซะแต่พอสามจุดเหมือนกันแต่มีตรงนี้อยู่นะครับ ตรงนี้ มันทำให้เป็นตัวชีนขึ้นมารอชีดีนะ ซาฮิดีนะตัวไซซาฮิดีนะ ตัวซีนซาบีอีนะตัวอิน อีนะอีนะบีอีนะนี่ก็บีอีนะแต่ตรงนี้ซาบีอีนะอันนี้ตาบีอีนะ แค่แยกให้ออกว่า ข้างหลังเหมือนกันเหมือนกันเห็นไหมไม่ว่าจะอ่านตรงไหนถ้าหากว่ามีแบบนี้ก็เหมือนกันหมดเลยนะครับหน้าตัดไปเป็นหน้า10เท่าไหร่หน้า14ดูนะครับ หน้า14หน้า14นะครับนี่1นี่เลข4อีกตัวหนึ่งที่เขาเขียนเลข4ก็คือแบบนี้ นี่แบบนี้ครับ เลข1เลข2เลข3นะ เลข4นี่5 6นะครับ6แบบนี้ก็7ไม่ใช่ลืมไปอันนี้7ขึ้นบน8 9และก็1กับ0เป็น10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ก็1กับ1 12ก็1กับ2นะครับ แนะนำนิดหนึ่งต่อไปมาดูต่อ เชนตัวเชนเชนอลิฟชานะชาฟิอีนะฟะฟีอีนยาอีนุนนะชาฟิอีนะตอนนี้ตัวซอดซอดอลิฟซอ อย่าลืมตรงนี้เคยแนะนำแล้วยาวถึงเท่าไหร่ยาวถึง6จังหวะซออีบีนะตัวฮัมซะตรงนี้ฮัมซะอีบายาบีนุนนะซออีบีนะ ซออีบีนะ นี่คือ มัดวาญิบที่เราจะต้องอ่าน ยาวถึง6จังหวะตัวนี้ตัวดอดดอลทำไมอ่านว่าดอล ลีนะตัวดอดต้องมาติดกับตัวลาม เห็นไหมชัดนะดอลลามดอลตัวดอดอาลิฟดอละลากให้ยาวตรงนี้หน่อยดอลอาลิฟดอลลีนะพอดอเสร็จปุ๊บ ไปตีกับตัวลาม ดอลลามดอล แต่ว่าต้องลากตัวดอทให้ยาวดอทอาลิฟดอลลีนะดอทยา ลามยาลีนุนะดอล ลีนะดอล ลีนะ ตออีอีนะอัมซาอีนและตัวนี้ตัวอีนอีนยาอี ตออีอีนะเสียงยาว6จังหวะ6จังหวะ6จังหวะหมดเลยต่อไปซอลีมีนะนี่ตัวลาม ตัวมีมไม่ใช่ตัวอาลิฟนะซออาลิฟซอและก็ตัวลามลามลี ตัวนี้ตัวมีมด้านล่างของตัวลามตัวมีม ก็เคยบอกไปแล้วว่าตัวมีมเนี่ยถ้ามาติดกับตัวลามหรือตัวไหนก็แล้วแต่ที่ติดกับตัวนี้นะครับ มันไม่ใช่ตัวอาลิฟมันคือตัวลามลามลีและก็ตัวข้างล่างของกีดนี้คือตัวมีมมีมยะมีคำต่อไปก็เหมือนกัน ลีมีนะลีมีนะ โซลีมีนะ อาลีมีนะ ลามลีมีมยะมีนุนนะอาลีมีนะ วอฟิลีนะนี่ตัวอินนี่ตัวรีน อ้าวเขียนไม่เหมือนกันนี่ตัวอิน ถ้าหากว่ามันมีตัวหน้า และมีตัวหลังมาติดมันก็คือมันอยู่ตรงกลางก็จะเขียนแบบนี้แต่ถ้าหากว่ามันเริ่มต้นด้วยตัวแรกของมันคือตัวเกณฑ์ก็จะเขียนอ้าปากกว้างๆบางคนเข้าใจว่านี่คือตัวอินเหมือนกัน ตัวเล็กๆแบบนี้ไม่ใช่ตัวอินมันคือตัวฮัมซะ จำไว้เลยนะครับตัวฮัมซะมันจะอยู่ ปลอยกับตัวอื่น ตัวอินอ้าปากกว้างๆหน่อยตัวเกณฑ์ก็มีจุดเข้ามากอฟิลีนะ ฟา ตัวนี้ตัวตะจุดข้างบนตัวตะนะครับสองจุดเราอย่ามองเป็นตัวอื่นเป็นอากาศหลังจากตัวตะก็คือตัวฮะ ตัวฮะนี่แค่นี้นะนี่คือตัวตะแค่นี้ส่วนตัวฮะก็คือนี่คือตัวยะฟาติฮีนะฟาติฮีนะตัวฟะอาลิฟฟายาสองจังหวะตะตีสั้นฮะยะฮียาสองจังหวะนุนนายาวจังหวะเดียวฟาติฮีนะ กอนีตีนะ มีจุดเข้ามา สองจุดตัวอะไรครับถ้าจุดเดียวคือตัวฟ้าพอมีสองจุดเข้ามาเป็นตัวอะไรครับตัวกอฟกอฟอาลิฟกอสระฟัตฮะ มีเสียงที่เราจะต้องอ่านให้ได้คือมีสระอากับสระอตัวนี้คือออกสระอ กอฟอาลิฟกอ นูนนีตะยะตีนุนนากอนีตีนะกาฟิรีนะอันนี้ตัวกัฟ ตัวกัฟถ้าหากว่ามันไม่ติดกับตัวอื่นมันอยู่หน้าสุดถ้ามันอยู่หน้าสุดก็จะเขียนแบบนี้ครับ แต่ถ้าหากว่ามันอยู่หลังสุดเนี่ยก็จะเขียนแบบนี้หลังสุดเลยนี่คือตัวกัฟที่เราเคยรู้จักในอาลิฟบะตาซายิมฮะข้อดันคือตัวกัฟตัวนี้ หากว่ามันอยู่ตรงกลางด้วยก็เขียนแบบนี้เหมือนกัน ตัวกัฟ ตัวกัฟนะครับนี่ก็ตัวกัฟแต่พอมันอยู่หลังสุดก็เขียนแบบนี้ นี่ตัวกัฟกัฟกายาสองจังหวะฟะฟีรอยารีนุนนะกาฟีรีนะ ลาอีบีนะนี่ตัวลามลามอาลิฟลา ลาอีบีนะ มานีอีนะ มีมอาลิฟมานุนนีอินยาอีนุนนะมานีอีนะต่อไปนา อีตัวอินและตัวมีมมีมยามีนุนนะนาอีมีนะนาอีมีนะ วาอิซีนะ ซอยาซีนุนนะวาอิซีนะฮาลีกีนะตัวกัฟ มีตัวลาม มีตัวยะอยู่ ระหว่างกลาง ฮาลีกีนะ ลามอลิฟลาฮัมซะลามอลิฟลาฮัมซะยาอาลิฟยาตัวบะบะบีซีนยาซีนุนนะ ยาบีซีนะ ยาบีซีนะ ตัววาวตีกับซีนวาวซีนชดะวัสซีนซาลามอลิฟลามิมูวัสซาลามู